ไม่ต้องทอดไม่ต้องย่าง แต่วันนี้เราจะนึ่งนะครับ นึ่งแบบนี้แหละครับ ที่หอมสมุนไพรสุดๆ จนข้างบ้านต้องถาม สวัสดีครับ วันนี้ช่องงบน้อยอร่อยพุงขอเสนอเมนู
ปลานิลนึ่งสมุนไพรค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูเนื้อปลาก่อนนะครับ ว่าวันนี้ใช้ปลาอะไร
ปลานิล
เก้าร้อยกรัมนะครับ ขอดเกล็ดทำความสะอาดเราใช้เกลือนะครับ มาถูทำความสะอาดตัวปลานะครับ เพื่อลดกลิ่นคาว สองถึงสาม รอบ แล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาด เราสับเป็นชิ้นพอดีนะครับ เนื้อปลาสมุนไพรพร้อม เดี๋ยวมาทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะนำตะไคร้นะครับสองต้น ใบมะกรูดฉีกห้าใบ ข่าสามแว่นนะครับ พริกแห้งแล้วก็พริกสดนะครับ อย่างละห้าเม็ดใส่ลงไปในครกครับ โขลกพอแหลกนะครับ ไม่ต้องถึงกับละเอียดมาก หลังจากโขลกพวกพริกตะไคร้ใบมะกรูดแหลกเข้าประมาณแล้วนะครับ เติมหอมแดงห้าหัว กระเทียมไม่ได้ใช้กระเทียมไทยนะครับสองช้อนโต๊ะ โขลกต่อครับ ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะนำสมุนไพรนะครับ มาคลุกกับเครื่องปรุงก่อนที่จะนำชิ้นปลามาผสมครับพอโขลกเสร็จนะครับ ก็จะนำใส่ชามใบโตนะครับ เครื่องปรุงนะครับ ลงมาปรุง
น้ำมันหอย
หนึ่งช้อนโต๊ะ เติมลงไปครับ
น้ำปลาร้า
หนึ่งช้อนโต๊ะครับเพื่อเพิ่มความนัวนะครับ น้ำปลาร้าวันนี้ใช้น้ำปลาร้าต้มสุกสำเร็จรูปนะครับ
น้ำปลา
หนึ่งช้อนโต๊ะ
น้ำตาลทราย
หนึ่งช้อนชาครับ ก็คลุกเคล้าให้ทั้งพวกสมุนไพรแล้วก็เครื่องเข้ากันครับ พอได้ที่ก็เติมเนื้อปลานะครับ ลงไป เนื้อปลาก็สับเป็นชิ้นพอเหมาะครับ ก็ขยำคลุกเคล้าครับพอคลุกเคล้าพวกสมุนไพรเข้ากับตัวปลาได้ดีแล้วนะครับ เราก็จะปล่อยพักไว้สักสิบนาที เพื่อให้เครื่องซึมเข้าเนื้อปลานะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เดี๋ยวไปตั้งหม้อเติมน้ำต้มน้ำรอครับ พอครบสิบนาทีนะครับ ก็จะนำภาชนะใบโตนะครับ มาลองที่ซึง เราจะใส่ตะไคร้ก่อนนะครับ ลงไปด้วยเพื่อเพิ่มความหอมครับ จากนั้นก็นำเนื้อปลามาวางครับ ปลาวันนี้ค่อนข้างตัว ตัวนิดนึง เกือบกิโลนะครับ ตัวนี้ พอวางปลาเสร็จก็เตรียมตัวนำขึ้นไปนึ่งแล้วครับ น้ำเริ่มเดือดแล้วครับ เพื่อนึ่งแล้วครับจากนั้นก็ปิดฝาครับ ก็ใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีนะครับ เดี๋ยวค่อยไปเจอกันครับ ตอนนี้เวลาผ่านไปก็สิบห้านาทีนะครับ เติมพวกผักมีต้นหอมครับ เราก็จะโรยไว้ข้างโรยหน้า จากนั้นเราจะนึ่งต่ออีกครับประมาณสักห้านาทีครับ เนื้อปลาที่ขาวน่ากินมากเลยนะครับ หอมเครื่องสมุนไพรสุดๆ ตักเสิร์ฟร้อนๆ พร้อมข้าวสวยสักจาน รับรองว่าวันนี้อร่อยลืมอิ่มเลยครับ เดี๋ยวเรามาตั้งโต๊ะเสิร์ฟกันเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับ เมนูปลานึ่งสมุนไพรสำหรับวันนี้ อร่อยแบบบ้านๆนะครับ รับรองว่าวันนี้อร่อยลืมอิ่มแน่นอน ก่อนลานะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องด้วยนะครับ งบน้อยอร่อยพุงขอลาไปก่อน สวัสดีครับ